สวัสดีครับเป้วิศวะกระบะมือสองนะครับ รีวิวนะครับโดยช่างเองนะครับ วิศวะเองนะครับ ก็เป็นช่างรับตรวจรถรับดูรถด้วยนะครับ และก็ขายรถเองด้วยนะครับเรียกว่าก็คัดรถมาให้แล้วนะครับ สภาพที่สวยนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าผมชื่อเป้นะชื่อเป้นะครับ อยู่เสรีไทยหกสิบแปดนะครับ มีที่ตั้งชัดเจนนะครับรถมือสองที่ผมเอามาขายทุกคันนะครับ มาตรฐานทุกคันเกรด A ทุกคันรับประกัน warranty ให้ด้วยนะครับ เรียกว่าโครงโครงสร้างต่างๆนะครับ ผมรับประกันให้หมดเลยนะครับ และกระบะที่เห็นตรงหน้านี้นะครับ ผ่านการตรวจของเป้แล้วนะครับ คันนี้สภาพเดิมนะครับ ย้ำว่าเดิมแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับ หน้าหลังซ้ายขวานะครับ เดิมหมดเลย เอกสารนะครับก็ตรวจให้แล้วนะครับ โอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อสดมาทุกคันนะครับ มีเล่มให้ดูเล่มจริงๆนะมีให้ดูเลยนะครับ แล้วก็เอกสารสำเนานะครับ ผมติดไว้ให้ในรถทุกคันแล้วเวลาลูกค้ามาดูจะได้สะดวกสบายเนาะแล้วก็จะบอกว่ารถทุกคันนะผมคัดแต่รถหน่วยงานมาซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีรถบ้านบ้างนะครับ ก็เรียกว่าผมคัดรถที่เป็นเกรด A เท่านั้นนะครับ เกรด C เกรด D อย่าเอามาเทียบนะครับ เอาเกรด A มาเทียบกันได้เลยนะครับนี่คันนี้นะครับออกใหม่เป็นล้านนะครับ แล้วมาดูกันนะครับ กระบะคันนี้ที่ผมที่เห็นนะเป็นกระบะตัวท็อปนะครับ กระบะตัวท็อปนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นตัวที่คุ้มที่สุดออปชั่นนะครับต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ให้มาเยอะที่สุดแล้วนะครับ ดีไซน์ต่างๆ ก็เรียกว่าสุดในรุ่นแล้วนะครับ สุดเลยทุกอย่างนะครับ เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้ว ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าได้ออปชันด้านในนะครับ คุ้มมากๆ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าคุ้มแค่ไหนนะครับ คันนี้นะครับงวดผ่อนนะครับ ประมาณ หมื่น นะงวดผ่อน หมื่น นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยก็จะบอกว่าดอกเบี้ยก็สองบาทกว่านะครับ ผ่อนได้ตั้งแต่ สี่ ปีนะครับ สี่ ปีไปจนถึง เจ็ด ปีเลยนะครับ คันนี้นะ สภาพรถเดิมๆนะครับ สภาพรถเดิมๆนะครับ ตัวท็อปนี้มีพิเศษอะไรบ้างนะครับ ความพิเศษของเขามาดูกันนะครับ ไฟหน้านะครับ อย่างแรกเลยนะ ไฟหน้าจะปรับใหม่ได้เป็นแบบ projector lens นะครับ เปลี่ยนโฉมมาแล้วนะครับ ไฟหน้าแบบ projector lens พร้อมไฟ daytime นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลย ไฟหน้าของเดิมแท้โลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับ สตาร์ทปุ๊บจะมีไฟ daytime ตรงนี้ติดให้เลยนะครับ ส่วนเรื่องตัดไฟตัดหมอกก็ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดิมแท้จากโรงงานหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับ มองจากมุมเฉียง สี่สิบห้า สภาพรถคือสวยเดิมสวยมากนะครับ กันชนหน้านะครับจะได้เป็นลายถักรังผึ้งเนาะกันชนหน้านะครับ สีดำเมทัลลิกตัดกรอบด้วยโครเมียมนะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นกรุงเทพเรียบร้อยนะครับ ส่วนแม็กนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางขนาด สองหกห้า นะ ยางดันหลอบด้วยนะครับ ยางก็ประมาณ สองหมื่น นะครับ เมื่อหมื่นหมื่นแปดประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ ยางต่างๆก็สภาพเดิมเลยนะครับ แม็กเดิมแท้โรงงานขอบ สิบเจ็ด แม็กอลลอย ระบบเบรกนะครับ ล้อหน้าแล้วล้อหลังได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ทั้ง สี่ ล้อนะครับ ส่วนล้อหน้าจะได้เป็นดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกนะ อ่า สภาพเดิมๆนะครับ ซุ้มล้อปล่องล้อต่างๆ ก็สภาพเดิมเช่นกันนะครับ สภาพเดิมนะครับ ตรวจให้หมดเลยนะครับ โช้คเดิมใหม่กริบเลยรอยมาร์ค คิว ซี จากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับ ข้อดีคันนี้อย่างนะครับ ซุ้มล้อนะครับได้ พลาสติกนะครับตัวฝาครอบกันโคลงมาให้แล้วเรียกว่ากันเลอะกันโคลนนะครับติดตั้งมาให้ด้วยซึ่งปกติไม่มีนะครับซึ่งปกติไม่มีนะเรียกว่าพิเศษเลยคุ้มเลยนะครับใครได้ไปก็บอกเลยว่าคุ้มนะครับกระจกมองข้างได้เป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะครับติดตั้งมาให้ครบนะครับ แล้วก็ตัวนี้รับได้เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับมาพร้อมกับบันไดข้างบันไดเหยียบที่เป็นสีดำด้านนะครับกันลื่นอย่างดีนะครับดีไซน์ได้สวยสวยหรูลงตัวนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นพับไฟฟ้านะผมบอกกันเลยพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวาสี่ทิศทางนะครับ กระจก ทั้งสี่รอบคันเนี่ยได้เป็นสี ดำเนาะฟิล์มดำนะครับแล้วก็ติดฟิล์มหกสิบรอบคันมาให้ครบเลยนะครับเรียกว่าเป็นสีรถบอลเงินตัดกับหูจับประตูที่เป็นโครเมียมไม่พอนะครับได้ฟิล์มสีดำนะครับตัดกับตัวรถให้รถเนี่ยมีความเรียกว่าสวย โฉบเฉี่ยวนะครับน่าใช้นะครับอึดถึกบึกบึนดูน่าใช้นะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับและดูงานด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างรถนะครับบอกเลยรับประกัน warranty ให้นะครับเสา บีนะครับเดิมๆนะครับนี่เดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดทุกเม็ดเลยเห็นไหมครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขไม่มีรอยแตกนะครับเวลาเราจะซื้อรถสักคันนะครับควรซื้อกับคนที่มีความรู้เรื่องรถจริงๆนะครับคุณจะได้รถสวยไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมขายรถนะครับตรงไปตรงมาตรงปกแน่นอนนะครับนี่เซ็นเซอร์ประตูทุกอย่างนะครับอยู่ครบแบบนี้นะครับ โครงสร้างรับประกันให้ด้วยดูนะครับเม็ดโอเปนอาร์คนะครับดูรถไม่เป็นดูกับเป้นะครับคุณได้ทั้งความรู้ได้ทั้งรถสวยๆไปใช้นะครับและเป้ก็สอนดูด้วยนะครับ ความรู้มีแชร์กันไปนะครับนี่ความรู้ฟรีนะครับแถมให้แล้วนะครับ บอกเลยว่าคุณได้รถสวยไม่พอได้ที่ปรึกษาด้านรถมือสองไปด้วยนะครับนี่โครงสร้างต่างๆเดิมหมดเลยนะครับเดิมทุกเม็ดทุกจุดนะครับอ่าเอาไปใช้งานกันนะครับคุ้มๆนะครับ เบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าปรับได้หกทิศทางนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ สภาพเดิมๆแล้วนะครับดูสีสันผิวพรรณรถนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นเคลลี่บอยมูลค่าประมาณ สองหมื่น นะครับก็ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายมากๆนะครับบอกเลยว่าออกใหม่เป็นล้านนะครับวันนี้เหลือเหลือราคาเท่าไหร่อย่ามาดูกันนะครับให้ดูความคุ้มค่าก่อนนะครับ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังก็ติดตั้งมาให้ครบซึ่งปกติไม่มีนะครับเซ็นเซอร์ประมาณ สามสี่ พันก็ติดตั้งมาให้ครบเรียบร้อยนะครับมีกล้องนะครับมีกล้องมีจอด้านในเดี๋ยวพาไปดูนะครับ กล้องนะครับติดตั้งมาให้ครบนะครับเป็นกล้องเดิมโรงงานเลยนะครับกล้องถอยนะครับเข้าเกียร์ถอยนะครับมันจะบอกมันจะเห็น area ด้านหลังที่เรายืนอยู่นี้นะครับมันจะเห็นหมดเลยนะครับเห็นพื้นเห็นอะไรหมดเลยชัดเจนนะครับ แล้วกล้องชัดมากๆนะผมบอกเลยว่ามือใหม่มือเก่านะครับหัดใช้รถขับกระบงกระบะขับเก๋งอยู่นะครับมาใช้คันนี้บอกเลยว่าขับได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะ ส่วนไฟท้ายต่างๆ ก็เดิมแท้เลยไฟเบรกไฟถอยนะครับแดงๆใสๆแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกันนะครับ ตัวนี้เป็น Prerunner ตัวยกสูงนะครับ และดูงานด้านในนะแม็กไลเนอร์สภาพใหม่เอี่ยมกริบเลยริ้วรอยการใช้งานแทบไม่มีเลยนะครับ บอกเลยว่าเจ้าของเก่านะครับ ดูแลมาดีมากนะครับแม็กไลเนอร์ใหม่เอี่ยมกริบเลยนะครับ ไม่ค่อยได้บรรทุกเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้บรรทุกเท่าไหร่นะครับ คือเขาไปใช้งานวิ่งวิ่งดูหน้างานนะที่ที่อ่าที่จากที่ดูประวัติมานะครับ ดูก็คือไปวิ่งงานดูงานแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ เม็ดอาร์คต่างๆ เดิมๆนะเดิมๆเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดทุกเม็ดนะครับนี่เดิมทุกจุดทุกเม็ดเลยนะครับ รับประกัน warranty ให้นะครับ โครงสร้างนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกันจริง ๆ นะครับ ใครหากระบะตัวท็อป สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ บอกเลยว่าดูคันนี้นะครับ รีบตัดสินใจรีบจองเพราะบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะเดี๋ยวพาไปดูว่าไมล์น้อยแค่ไหนนะ บอกเลยว่าคุ้มโคตรๆนะครับ เท่าที่ผมรีวิวมานะคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วนะครับ มีคันเดียวด้วยนะครับใต้ท้อต่างๆ สภาพเดิมนะครับยางอะไหล่ใหม่กริบเลยลูกมงลูกหมากเดิมแท้นะครับ ช่วงล่างนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอไม่มีรอยกระแทกนะครับแหนบนะครับได้แหนบห้านะครับบรรทุกได้ประมาณตันหนึ่งนะอ่าบรรทุกได้ตันหนึ่งนะครับ แล้วก็ แล้วก็รูปลักษณ์โฉมนะครับ ดูรายละเอียดรอบๆรถเลยนะครับ สภาพคือสวยกริบเลยนะครับ สีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ชั้นซ้ายเชื้อเพลิงดีเซลเท่านั้นนะครับบันไดข้ามบันไดเหยียบนะครับ สภาพเดิมไม่มีคดไม่มีงอไม่มีแตกนะครับ หลังคาต่างๆนะครับ สภาพเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เสาอากาศเสาเป็นแบบเสาตั้งเนาะแล้วก็ดูเปิดประตูดูนะครับ ให้ดูหน่อยนะครับ นี่สีข้างนอกข้างในเท่ากันนะครับ สีข้างนอกข้างในเท่ากันนะครับ โครงสร้างรถก็เดิมๆนะครับ แกะให้ดูอีกรอบหนึ่งฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมคมทุกเม็ดชัดทุกจุดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สภาพรถต้องเดิมต้องสวยแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดรถเดิมๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวถังนะครับ ไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมขึ้นนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะเบาะเป็นเบาะหนังนะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ นี่คือตัวท็อปนะ ได้เบาะหนังและมีแอร์ด้านหลังให้ สอง จุดแบบนี้นะครับ เย็นฉ่ำเปิดสตาร์ทปุ๊บเย็นฉ่ำถึงด้านหลังเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกตัว E ธรรมดาจะไม่มีให้แบบนี้ สตาร์ทรถปุ๊บต้องรอนิดหนึ่งนะครับ เบาะหนังสภาพคือใหม่กริบเลยนะครับ มีหูดึงตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นนะครับ และดูนะโครงสร้างรถต่างๆนะครับ นี่ผมเจาะให้ดูทุกจุดเลยนะครับ จะได้สบายใจกันนะครับ เคลียร์กันเลยนะครับ ไม่มีสนุสนิมขึ้นนะครับ แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบทุกหมดทั้งหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมไม่มีสนิมขึ้นนะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับ สภาพต้องเดิมนะครับ ต้องเดิมต้องดีนะครับ เป้คันรถสวยอยู่แล้วนะครับ คันรถสวยอยู่แล้วมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ไม่เดิมไม่ดีเราไม่ขายให้นะครับ ไม่ขายให้นะ เพราะว่ามันเสียชื่อนะครับ เสาบีโครงสร้างนะครับ สภาพเดิมเห็นไหมนี่ครับ เดิมทุกจุดทุกเม็ดเลยนะครับ เดิมๆนะครับอย่าพาไปดูด้านในกันนะครับมา เดินรอบๆรถแล้วนะครับ ได้รถสภาพเดิมๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ โคตรสวยเลยนะครับ สวยมากนะครับ สภาพหล่อๆนะครับ จ่ายแล้วคุ้มค่าผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ราคานะครับรถคันนี้ปี สิบแปด นะ ไมล์หกหมื่นอ่ามาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ ออปชั่นด้านในเป็นยังไงนะครับ คุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ตัวนี้เป็นปี สิบแปดโฉมไม่ได้ change นะครับ ตัวท็อปนะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีเบาะไฟฟ้าแบบนี้ให้เห็นไหมครับนี่คือตัวท็อปได้เบาะไฟฟ้านะครับได้เบาะเป็นเบาะหนังนะครับถ้าเป็นพวก E หรือ E Plus จะไม่ได้เบาะหนังจะได้เป็นเบาะผ้านะครับซึ่งเบาะหนังนะครับเวลาน้ำชากาแฟเลอะใส่มันจะไม่เลอะง่ายนะครับอ่า ถ้าใครชอบนะครับเบาะหนังงานสีดำหล่อๆสวยแบบนี้นะครับบอกเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับคุ้มค่ามากๆน่าใช้มากๆรีบโทรหาเป้เลยนะครับก่อนที่มันจะไปเพราะรถมือสองสภาพแบบนี้มีแค่คันเดียวที่ไมล์หกหมื่นด้วยนะครับไมล์หกหมื่นนะครับ ไมล์หกหมื่นห้าพันโลนะครับอ่ะ สตาร์ทให้ดูเลยนะครับสตาร์ทแล้วนะ มีกุญแจนะครับล็อกเบรกล็อกคลัตช์ให้ด้วยนะครับสองดอกเนาะอ่า มีกุญแจแครี่บอยหนึ่งดอกแล้วก็ล็อกเบรกล็อกคลัตช์หนึ่งดอกตรงนี้นะครับนี่มีให้ด้วยนะครับมูลค่าตรงนี้ก็ติดประมาณ สี่ห้าพัน ก็ติดตั้งมาให้ครบนะครับส่วนคอนโซลตรงกลางจะได้เป็นโทนสีบรอนซ์เงินตัดกับโครเมียมนะครับซึ่งตัวท็อปจะเป็นสีนี้ถ้าเป็นพวกสี ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินเฉยๆจะเป็นพวกตัว E ธรรมดานะครับและเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเบาะคู่หน้าเป็นแบบใหม่นะครับเบาะ bucket seat แบบใหม่แล้วนะครับนี่คือตัวท็อปนะครับเบาะไฟฟ้าแล้วมาดูกันนะครับด้วยความที่ว่าไมล์มันน้อยนะครับมันมีคันเดียวนะครับไมล์หกหมื่นห้าพันโลนะครับบอกอัตราการขับขี่อัตราสิ้นเปลืองบอกระบบแผนที่นะครับมีให้หมดเลยนะครับจอนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับ มีให้ครบ Air Auto นะครับได้ Air Auto ด้วยนะครับ ถ้ารุ่นพวกตัว E จะได้เป็น Air Analog นะแต่นี่คือ Air Auto คือตัวท็อปนะครับ จอทัชสกรีนนะครับบลูทูธบลูทูธ ซี ดี iPod ยู เอส บี มีให้ครบนะครับเลือกได้เลยต่อได้หมดนะครับคราวนี้เข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับเข้าเกียร์ถอยมีกล้องด้านในให้ด้วยนะครับมีกล้องให้ครบแบบนี้นะครับกล้องถอยพร้อมจอนะครับคมๆชัดๆเซ็นเซอร์ถอยก็มีให้แล้วเดี๋ยวผมแถมกล้องหน้าให้อีกนะครับขาดกล้องหน้าอยู่ผมแถมให้ด้วยใครได้คันนี้รีบเลยนะครับอ่าราคานะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดนะครับเอกสารต่างๆอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับเอกสารอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่สำนงสำเนามีให้ดูนะครับบอกเลยว่าเป้ซื้อรถนะครับบอกเลยว่าเป้สกรีนขาดทุกคันนะครับนี่เห็นไหมภาษีพรบต่อทั้งหมดเห็นไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าใครได้ไปใช้รีบทักรีบโทรหาเป้เลยนะครับ ราคานี้นะครับโคตรดีนะครับได้ตัวท็อปไม่ต้องออกใหม่เป็นล้านไม่ต้องดาวเป็นแสนนะครับ ไมล์หกหมื่นด้วยหายากมากๆนะครับห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับรถหน่วยงานนะเข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดถึงระยะเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะครับคราวนี้เราไปดูกันสุดท้ายคือห้องเครื่องนะครับเป็นยังไงเราไปดูนะครับ ห้องเครื่องนะครับต้องเดิมต้องดีนะครับมีชนหรือเปล่ามาดูกันนะครับ เป้ซื้อรถเข้ามานะครับตรวจทุกจุดนะครับทุกเม็ดอยู่แล้วนะครับสบายใจได้ อ่ามาดูกันนะครับที่เป้ซื้อเข้ามานะครับเป็นยังไงนะครับ สภาพเครื่องนะครับใหม่ๆเอี่ยมเดิมๆนะครับคันนี้ล้างสปาให้แล้วนะล้างสปาแล้วนะครับ สภาพรถนะเดิมๆเลยนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับแผ่นเพจเดิมจากโรงงานโตโยต้ามอเตอร์นะครับต้องอยู่แบบนี้นะครับห้ามหายนะครับห้ามหายห้ามมีรอยแกะรอยขายเด็ดขาดนะครับเดิมๆนะครับตัวคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมเห็นไหมครับซีลตัวถังต้องเดิมแบบนี้เช่นกันนะครับคานหน้านะครับไม่คดไม่งอนะครับไม่คดไม่งอไม่เสียรูปนะครับ เรียกเรียกว่าต้องเดิมแบบนี้ตัว R ตัวตัว R นะครับตัวตัว อาร์ แอล เห็นไหมนี่ครับ ต้องเดิมต้องมีอยู่ครบต้องชัดแบบนี้นะครับ เป้คัดมาให้แล้วนะครับ เป้วิศวะนะครับ เป้วิศวะจำชื่อนี้ไว้เลยนะครับ ผมคัดรถให้จริงๆนะครับ ต้องเดิมต้องดีนะครับ ไม่ใช่แค่ราคาคุยนะครับ อ่า เพราะว่าเราขายรถนะครับ ราคาห้าแสนหกแสนนะครับ เราจะไปเอารถชงรถชนมาไม่ได้แน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมของน็อตเดิมเดิมหมดเลยเห็นไหมครับ เลขคูณในเครื่องตรงหมดนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อนะครับ นี่มีครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้หมดทุกจุดนะครับ แล้วก็ของเหลวเดี๋ยวจัดการให้เปลี่ยนให้นะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ตัวปั๊ม อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู นี่ครับ อยู่ครบหมดเลยเห็นไหมครับ นี่คมๆอ่าเห็นไหม เดิมๆนะครับ ฝานะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ เห็นไหมไม่มีรอยแตกเลยนะครับ สังเกตเลยนะ ถ้ามันมีรอยไขรอยแกะนะครับ มันจะมีรอยเห็นไหมไม่มีนะครับ แล้วตาปั๊มโตโยต้าก็อยู่ครบแบบนี้เห็นไหมครับ ผมบอกหมดสอนหมดนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ กระบะต้องเดิมแบบนี้นะครับ ตรวจให้หมดแบบละเอียดนะครับ ยันหัวน็อตทุกจุดเลยนะครับ นี่แกะดูฝั่งนี้นะครับ ตาปั๊ม แอล ดับเบิลยู อยู่ครบ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยเห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ ตรวจให้หมดนะครับ ตรวจให้หมดนะครับ เวลาผมไปซื้อรถนะครับ คันนี้ตอนไปซื้อมานะ ตรวจยันหัวน็อต ตรวจข้างใน ตรวจเรียกว่าใต้ก้มใต้ท้องดูเลยนะครับ นี่เดิมๆนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ คุ้มๆแบบนี้นะครับ คุ้มๆแบบนี้นะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ สองบาทกว่านะครับ ใครอยากได้ทักหาโทรหาเป้ได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ อ่าสรุปกันเลยนะครับ ตัวท็อปตัวนี้ตัว G สองจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า ปี สิบแปด โฉมไม่ได้ change ได้หน้า Rocco ได้ไฟหน้าแบบใหม่นะครับ กระจังหน้าหล่อด้วย ได้กล้องได้จอนะครับ ของแท้เดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ได้เบาะหนัง แล้วก็เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ บอกเลยนะครับ ค่าตัวนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดได้จะไฟแนนซ์ได้นะครับ ตัวท็อปคันนี้มีแค่คันเดียว ไมล์หกหมื่นห้าพัน โลนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้บอกนี้บอกบอกเลยว่าหายากนะครับ รถมือสองแบบนี้หายากมากๆนะครับ สี่ประตูนะครับ ดอกเบี้ยถูกนะครับ ผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ และก็ทำสัญญาได้ทั่วประเทศ ส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ ใครได้รีบติดต่อมานะครับ ย้ำเลยนะครับ เบอร์ด้านล่างนะ ศูนย์เก้าสี่ นะครับ เจ็ดแปดเก้า สี่แปดสี่แปด นะครับ เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอนะครับ ประวัติดีเคดี ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับ โทรมาหาเป้เลย คันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ ทำกิจการส่วนของตัวเองนะครับ ธุรกิจส่วนตัว ทำไร่ทำสวนออกได้หมดเลยนะครับ พนักงานบริษัทก็ออกได้เช่นกันนะครับ ใครสนใจรีบต่อมานะครับ วันนี้เป้ก็บอกเลยว่าฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วย ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ